เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเราเอง สวัสดีค่ะ แม่หมอมือทองชาลีทาโร่วันนี้จะมาชวนมาแนะนำเพื่อนๆไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของเรานะคะ เปิดโชคเปิดลาภให้เฮงให้ปังได้ ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ มีกระดาษตั๋วกิม สิบสาม แผ่น กระดาษตั๋วกิมเนี่ยก็คือกระดาษเงินกระดาษทองของคนจีนที่เขาไหว้เจ้านะคะ หาซื้อได้ตามร้านสังฆภัณฑ์นะคะ สั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ แล้วก็ส้มสี่ผลนะคะ จะเป็นส้มแมนดาริน ส้มเขียวหวาน ส้มออกเขียวๆหน่อยก็ได้ค่ะ เนาะ แต่เราอยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็จะหายากหน่อย เราก็จะได้ส้มประมาณนี้นะ ตามรูปนะ เสร็จแล้วก็มีพาน พานเงินหรือพานทองก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ภาชนะสีทอง ทีนี้นะคะ เราก็เตรียมของให้เสร็จนะคะ เอาพาน เอากระดาษตั๋วกิมวาง แล้วก็เอาส้มวางข้างบนนะคะ ส้มวางทับไว้ กระดาษตั๋วกิมเนี่ยความหมายของเขาก็คือเป็นกระดาษเงินกระดาษทอง หมายถึงความร่ำรวย มีเงินมีทองนะคะ ส้มก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นของมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ พานเงินพานทองก็ ก็เงินก็ทองอีกนั่นแหละนะ ความหมายดีๆ อ่า ทีนี้เราก็นำของเหล่านี้นะคะ ไปตั้งหน้าหิ้งบูชาของเรานะคะ เจ้าแม่กวนอิมก็ได้ พระพุทธรูปก็ได้ พญานาค หรือท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่เราเคารพบูชาที่บ้าน หิ้งตั้ง ตั้งหน้าหิ้งพระเรานั่นแหละเนาะ แต่ก่อนจะถวายก่อนตั้งนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ว่าตามดังนี้นะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็ให้พูดคำว่านะคะ ลูกขอบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเคหสถาน บ้านเรือนของข้าพเจ้า วันนี้วันดีวันปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลนะคะ พร้อมด้วยนะคะ กระดาษตัวกิม แล้วส้มสีผล ถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามที่อยู่บริเวณเคหสถานบ้านเรือนของข้าพเจ้า บ้านเลขที่อะไร จังหวัดอะไร ตำบลอะไร ก็บอกไปนะคะ ขอความเจริญรุ่งเรืองจงมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอความอุดมสมบูรณ์ ขอความมั่งมี เงินทองจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้านับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
ขอให้มีความราบรื่น ความเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้ลูกนี้ไม่เป็นสองรองใคร ไม่ว่าจะทำงานสาขาอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้ลูกอุดมสมบูรณ์ ค้าขายร่ำรวยหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการเปิดดวงนะคะ เสริมโชคเสริมลาภนะคะ โดยที่เราทำได้เองที่บ้านนะคะ พอเราอธิษฐานเสร็จนะคะ เราก็ถวายวางไว้บนหิ้งพระนะคะ เป็นเวลาเจ็ดวัน เสร็จแล้วนะคะ ให้นำส้มเนี่ย ให้ลาส้มมากินนะ แต่ตัวกิมเนี่ยนะคะ ให้เอาออกมาเผาไฟนะคะ เผาหน้าบ้านเราเลย คือเผากระดาษเงินกระดาษทองนะ หน้าบ้านที่โล่งๆอะค่ะ ทีนี้เราก็จะเปิดโชคเปิดลาภเราก็จะรวยแล้วนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับสิ่งดีๆนำมาแชร์นำมาเสนอกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ